สวัสดีครับ เคยคิดไหมครับว่าถ้าเราทำให้ เอ็น เอท เอ็น คุยกับ Gmail Google Sheets หรือว่า Google Docs ได้แบบอัตโนมัติ นี่จะเจ๋งขนาดไหน มันจะช่วยประหยัดเวลาเราไปได้เยอะเลยล่ะครับ แต่การตั้งค่าครั้งแรกเนี่ยอาจจะดูยุ่งยากนิดนึงใช่ไหมครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ เราจะมาค่อยๆทำไปพร้อมกันทีละสเต็ปทำให้เรื่องยากๆกลายเป็นเรื่องง่าย ๆ เลย ใช่เลยครับ ถ้าอยากให้ เอ็น เอท เอ็น ของเราทำงานร่วมกับ Google Drive ได้แบบเนียนๆ อัตโนมัติ งั้นก็มาถูกที่แล้วล่ะครับ เพราะนี่แหละคือคำตอบที่เราจะหาไปพร้อมๆกัน โอเคครับ งั้นเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่า วันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง เริ่มจากทำไมต้องเชื่อมต่อ A P I กันนะ แล้วก็ไปสร้าง Google Project ตั้งค่าหน้าจอคำยินยอม สร้าง Client I D กับ Secret เปิด A P I ที่เราอยากใช้ และสุดท้ายก็คือการเชื่อมต่อสำเร็จ พร้อมลุยเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย ทำไมเราต้องมาทำอะไรวุ่นวายวุ่นวายเพื่อเชื่อมต่อ A P I ด้วยล่ะ ก็เพราะว่าการเชื่อม สอง อย่างนี้เข้าด้วยกันเนี่ย มันเหมือนปลดล็อกพลังสุดยอดให้ automation ของเราเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ยอมรับเลยว่าตอนตั้งค่าครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะดูงงๆหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะเราได้ย่อยทุกอย่างที่ดูซับซ้อนเนี่ยออกมาเป็นสเต็ปง่ายๆ ที่ทำตามได้แน่นอน รับรองว่าดูจบแล้วทำเป็นชัวร์ครับ โอเค ได้เวลาลงมือทำกันจริง ๆ แล้วครับ สเต็ปแรกเลยเนี่ย เราต้องไปสร้างบ้านให้กับการเชื่อมต่อของเรากันก่อน ซึ่งก็คือการสร้าง Google Project ใน Google Cloud Console นั่นเองครับ วิธีทำก็คืออย่างแรกเลยนะครับ เข้าไปที่ Google A P I Console ก่อนเลย พอเข้าไปแล้วก็กด Create Project ครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อ Project ให้เราจำได้ง่ายๆหน่อย อย่างเช่น เอ็น เอท เอ็น for Project ก็ได้ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งอ่า พอเห็นเครื่องหมายถูกขึ้นมาแบบนี้ก็แปลว่าเสร็จเรียบร้อย ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ มาต่อกันที่สเต็ปที่ สาม การตั้งค่าหน้าจอคำยินยอม หรือ Consent Screen เอ๊ะ มันคืออะไร พูดง่ายๆก็คือ เรากำลังจะไปบอก Google ว่า เฮ้ นี่เราเองนะที่กำลังจะขอใช้ข้อมูล แล้วก็เป็นการกำหนดหน้าตาที่คนอื่นจะเห็นเวลาเราไปขออนุญาตนั่นแหละครับ ก็ให้ไปที่เมนู OAuth Consent Screen เลยครับ แล้วตรง User Type เนี่ย ให้เลือกเป็น External นะครับ จากนั้นก็ใส่ชื่อแอป ตั้งชื่อที่เราเข้าใจง่ายๆได้เลย แล้วก็ใส่อีเมล Support ซึ่งก็คืออีเมลของเราเองนี่แหละครับ อ้อ แล้วตรงส่วนที่เขียนว่า scopes เนี่ย ตอนนี้ข้ามไปก่อนได้เลยครับ ยังไม่ต้องไปสนใจมัน ที่สำคัญกว่าคือเลื่อนลงมาแล้วเพิ่ม test users ครับ ก็คือใส่อีเมลที่เราจะใช้ทดสอบลงไป เสร็จแล้วก็กด save and continue แค่นี้เองครับ เรียบร้อยสำหรับหน้าจอคำยินยอม เอาละครับ มาถึงส่วนที่บอกเลยว่าสำคัญที่สุดแล้ว คือการสร้าง Client I D กับ Secret มันเหมือนกับเป็นกุญแจพิเศษเลยครับ ที่ เอ็น เอท เอ็น จะต้องใช้เพื่อบอก Google ว่า ฉันคือตัวจริงนะ ขอเข้าไปหน่อย ทีนี้ให้เราไปที่เมนู Credentials นะครับ แล้วก็กด Create Credentials เลือกเป็น OAuth Client I D แล้วตรง Application Type เนี่ย ให้เลือกเป็น Web Application และไฮไลท์เลยนะครับ จุดที่ห้ามพลาดเด็ดขาด คือต้องไป Copy Redirect U R I จากใน node ของ เอ็น เอ ที เอ็น มาแปะลงในช่องนี้ให้เป๊ะๆเลยครับ เตรียมตัวให้ดีนะครับ เพราะสิ่งที่กำลังจะโผล่ขึ้นมาบนจอเนี่ยสำคัญแบบสุดๆ ไปเลย นี่แหละครับกุญแจของเรา ย้ำเลยนะครับ Copy สอง อันนี้ไว้ วางในที่ที่เราจะหาเจอในทีหลัง จะเป็น Notepad หรือที่ไหนก็ได้ที่เราเก็บของสำคัญสำคัญ เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้มันแน่นอนครับ แล้ว สอง ตัวนี้มันต่างกันยังไงล่ะ คิดง่ายๆเลยครับ Client I D เนี่ยเหมือนเป็นชื่อผู้ใช้ที่ใครๆก็เห็นได้ แต่ Client Secret นี่สิครับ มันคือรหัสผ่านของเราเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องเก็บเป็นความลับสุดยอด ห้ามให้ใครรู้เด็ดขาดเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีกุญแจอยู่ในมือแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราต้องไปไขประตูที่เราอยากจะเข้าไปครับ หรือพูดง่ายๆ ก็คือไปเปิดใช้งาน A P I ของบริการที่เราอยากจะใช้ ไม่ว่าจะเป็น Gmail หรือ Google Sheets ก็ตาม ขั้นตอนนี้ง่ายมากๆเลยครับ แค่เข้าไปที่ Library แล้วก็ Search หา A P I ที่เราอยากใช้เลย เช่น Gmail A P I พอเจอแล้วก็กดเข้าไป แล้วก็จิ้มปุ่ม Enable สีฟ้าๆนั่นได้เลยครับ แค่นี้เอง ง่ายจริง ๆ และแล้วเราก็มาถึงด่านสุดท้ายกันแล้วครับ ถึงเวลาที่เราจะเอาทุกอย่างที่เตรียมมาทั้งหมด ทั้ง Client I D ทั้ง Secret มาประกอบร่างกันใน เอ็น เอท เอ็น ของเราแล้วครับ กลับไปที่หน้า เอ็น เอท เอ็น ของเราเลยครับ จำ Client I D กับ Client Secret ที่เรา Copy เก็บไว้ได้ไหมครับ เอามาวางในช่องของมันให้ถูกต้องเลย เสร็จแล้วก็กด Sign in ได้เลย ถ้าเห็นข้อความนี้โผล่ขึ้นมา นั่นแปลว่าสำเร็จแล้วครับ ยินดีด้วยครับ การเชื่อมต่อของเราสมบูรณ์แบบแล้ว ตอนนี้ เอ็น เอท เอ็น กับ Google เป็นเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วครับ โห เรามาทวนกันเร็วๆหน่อยดีกว่าว่าเราทำอะไรไปบ้าง เราสร้าง Google Cloud Project ตั้งค่า Consent Screen สร้าง Client I D กับ Secret ไปเปิด A P I ที่อยากใช้ และสุดท้ายก็เชื่อม n l a n P N ได้สำเร็จ สุดยอดไปเลยครับ ตอนนี้ประตูสู่โลก Automation ของ Google ก็เปิดออกแล้ว คำถามสำคัญก็คือ แล้วโปรเจกต์เจ๋งๆ ชิ้นต่อไปที่เราจะสร้าง คืออะไรดีล่ะครับ ตอนนี้จินตนาการได้เต็มที่เลยครับ